สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรามาจากอนาคต นี่อาจเป็นสิ่งที่เราคิดหรือรู้สึก ในขณะที่นั่งทอดห่วยไขว่ห้าง จิบกาแฟเย็นยามบ่ายในร้านรวงติดแอร์ยี่ห้อดังระดับโลก แต่ช่างเถอะ อย่าว่าแต่กี่สิบปีก่อนเลย แม้แต่ปีที่เพิ่งผ่านพ้นไป ต้นไม้ในกระถางหน้าบ้าน ยังไม่เห็นเหมือนต้นที่เราตัดสินใจจะซื้อมาปลูกเลยสักนิด จะเป็นไร ถ้าผมจะลองผจญภัยดูสักครั้ง
เออหวัดดี ไปบ้านแค่ไหมครับ เออพอดีละกำลังสิเข้าไปบ้านแค่น่ะตัวสิไปพุ่นบ่ อ๋อพอดีผมขอใส่รถไปด้วยไหม เออเอาเอาขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย
หมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยว บ้านแข้ ตำบลบ้านขอ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร อยู่ตรงไหนไม่รู้ในแผนที่ประเทศไทย ผมตัดสินใจมา เพราะคิดว่าคงไกล ไกลพอที่จะทำให้ใครๆ ตามหาผมไม่เจอสักสองสามวัน และนี่คือบันทึกหน้าแรกของผม บันทึกที่เริ่มต้นด้วยรอยยิ้มของชาวบ้านแค่ เป็นรอยยิ้มที่อบอุ้มผมไว้ด้วยไมตรี ผมรู้สึกหลงรักที่นี่อย่างไม่มีเงื่อนไขตั้งแต่วินาทีแรก บ้านพ่อพิษแม่เคนพันโกด บ้านพักโฮมสเตย์รื่นรมตา ที่พี่ชาญผู้ใหญ่รถอีแตนแนะนำให้ผมเข้าพัก ผมแปลกใจกับตัวเองที่รู้สึกตื่นเต้นกับเสียงนกร้องทักกันไปมารอบๆบ้าน อยากรู้จังว่านกมันคุยกันว่าอะไรผมพบกับพ่อเกรียงคล่องดี อดีตผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำ พ่อเกรียงเล่าเรื่องความเป็นมาของหมู่บ้านไว้ได้อย่างน่าสนใจครับ
ประมาณตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์พู้นล่ะครับ เพิ่นได้มีชาวลาวอพยพมาจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงถือว่ามาตั้งแต่เมืองวังอ่างคำอพยพมาเรื่อยๆจนกว่าจะมาถึงลำห้วยแข่ที่เราเห็นอยู่นี่แหละนะครับซึ่งเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์น้ำท่าและก็เพิ่นก็เลยพากันมาพักพำนักอยู่ฝั่งห้วยแข่ไปทางด้านทิศใต้เพิ่นไปพบแข่น้อยอยู่ในกุดอยู่ในหนองน้ำเอิ้นว่ากุดแข่น้อยก็เลยได้ตั้งชื่อหมู่บ้านตามนั่นอาชีพนะครับก็เป็นอาชีพหลักก็คือทำนานะครับปลูกข้าวโพดหวานมันฝรั่งกระปลูกนะครับและก็มะเขือเทศบ้านแขของเฮาเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านที่ เผ่าดั้งเดิมนะครับอยู่กันมีเผ่าผู้ไทยกับเผ่าลาวบ้านเฮานี่แหละได้อยู่ร่วมกันมาตลอดครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก กับผมในฐานะที่เป็นคนเก่าคนแก่ของหมู่บ้าน หากว่าท่านมีโอกาส อยากจะมาท่องเที่ยวภาคอีสาน มากินข้าวเหนียวมากิน ตำหมักฮุงตำหมักละกอ ใส่ปลาแดกนัวๆก็เชิญแวะมา เยี่ยมบ้านแข นะครับชาวบ้านแขก็จะบ่ลืมบุญคุณของท่านนะครับ
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สำนวนไทยแท้แต่โบราณ คิดเหมือนผมใช่ไหมครับ ว่าถึงเวลาแล้วที่เรา จะออกเดินทางสู่วิถีวัฒนธรรมแบบผู้ไทยไปด้วยกัน เสียงระฆังดังกังวานไกลไปทั้งทั่วหมู่บ้าน ส่งสัญญาณว่าเช้าวันใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไฟ ฟืน ถูกก่อขึ้นเพื่อหุงหาอาหาร สิ่งแรกที่ได้รับการบอกเล่าให้ทำสืบต่อกันมา คือสร้างบุญ การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำบุญตักบาตร ผลแห่งบุญจะยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ นำความเจริญ สำเร็จและรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัว ความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร ผสานกับภูมิปัญญาล้ำค่าที่ตกทอดมาจากหลายชั่วอายุคน หยิบจับโน่นนี่นั่นตามท้องไร่ท้องนามาประดิษฐ์ประดอย หนึ่งสมองและสองมือที่ผ่านการเคี่ยวกรำจากวันเวลา ดวงตาที่เปล่งประกายเปี่ยมสุขในทุกครั้งเมื่อได้ทำในสิ่งที่รัก ไม่เพียงสร้างมรดกตกทอดทางวัฒนธรรมสู่ลูกหลาน แต่ยังสร้างรายได้เลี้ยงทุกคนในครอบครัว แม้ต้นกกเส้นเล็กๆที่คนเมืองอย่างผม ดูแล้วมองไม่เห็นประโยชน์อะไรเลย แต่พ่อแก่แม่เฒ่า ที่วันๆเอาแต่จูงลูกวัวออกไปกินหญ้า พอค่ำมาก็ต้อนกลับคอกยังนำมาสานต่อทอเป็นเสื่อลายสวยหลากสี หรือบ้างที่เอาไม้ไผ่มาสานมาตอก กลับได้ออกมาเป็นหมวกเป็นพัด ทุกภาพช่วยให้ผม ลดความมานะในใจลงได้มากโข จากที่เคยรู้สึกว่าเราตัวโตในเมืองใหญ่ ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าโลกนั้นกว้างกว่ามาก สายใยแห่งวิถีวัฒนธรรม ส่งไม้ต่อจากรุ่นสู่รุ่น ผลัดใบแก่สู่ใบเขียวเรียวสวย เจริญงอกงามดังหญ้าต้องน้ำค้างในยามเช้า ใบหน้าของทุกคนฉาบทาด้วยเครื่องสำอางที่ราคาถูก แต่มีค่ามากที่สุดคือรอยยิ้ม เป็นรอยยิ้มพิมพ์ใจที่ปราศจากการปรุงแต่งด้วยรสนิยมหรูเลิศ เป็นรอยยิ้มที่พร้อมต้อนรับผู้มาเยี่ยมเยือน พวกเราขอต้อนรับทุกท่าน สู่หมู่บ้านแค่ ตำบลบ้านขอ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายสรสิทธิ์ ฤทธิ์สรไกร ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร นางคำนึงนิต ฤทธิ์สรไกร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร นายนพดลไพฑูรย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด นางสุนทรีใจสุด พัฒนาการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมทั้งหัวหน้าหน่วยราชการ ได้ให้เกียรติร่วมเดินทางมาเปิดหมู่บ้าน OTOP เพื่อการท่องเที่ยว บ้านแค่ ตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารอย่างเป็นทางการ มานะครับ มาร่วมเดินทางพักผ่อนในวิถีวัฒนธรรมผู้ไทยแบบหมู่บ้านโฮมสเตย์ มาเลือกดูเลือกชมผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นจากภูมิปัญญา กลับไปเป็นของฝากสู่คนเมือง มาชิมอาหารพื้นบ้าน ฟ้อนผู้ไทย รำบายสี มาใช้ช่วงเวลาที่มีอยู่ในชีวิต ให้น่าจดจำดูสักครั้งแบบผม แล้วคุณจะหลงรักพี่น้องชาวบ้านแค่ เหมือนที่ผมรัก อาหาร